สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ที่รักทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับมือนี้ครับแน่ มามากันเป็นทีมอีกแล้วครับ หัวหน้าโทษตามอีกแล้วปังปังฟาร์มครับผม บ่มากกับบ่ได้ว่ามีเมนูเด็ดมาเลยนี่เบิ่งเอาโลด เพิงตาเบิ่งเอามันคืออะไรให้ผู้ใดหูจักคอมเมนต์บอกได้เลยครับเรื่องว่ามันเป็นสัตว์อะไรเนี่ย งงมากเลยนะ นี่โอ้ย โตคือจังไก่แต่ว่ามีหงอนครับ
ลาบไก่
ไก่ยังมีหงอนโตสี่หาโลนี่ครับนี่เพิ่นไปได้มาแต่ทางใดบุ เอิดเบิ่งกระนุ่นดักเหลืองล่องเป็นน้ำมันดีกันอย่างนี้ จะเสียเมนูเมนูอย่างสู่กินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยกำลังดังไฟอยู่ มีแกนดังไฟครับผม ทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ ฮัลโหลเห็นบอกเนี่ยบอกแล้วหัวเราะฮือใส่เลย อันนี้ก็ เจ๊แดงคนเดิมครับผม <laughs> นี่เจ้าของสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับผม
ผมสวัสดีครับ ครับกำลังล้างถ้วยอยู่ครับ มันติหก
เออ
จักน้อยเมาแล้วมันติบ่ได้ล้างเปล่าล้างก่อน
เมียน
<laughs> ซ้ำตอนนี้เมา
ไป โอ้คุณเนี่ยพักพร้อมเลยเอ้า คือมีเงินยิงบักหลายนี่
เอาหลายตัว
ป้าเป็นขายไก่ได้ครับพี่น้องนี่ล่ะ ทำธุรกิจอะไรก็ได้ครับที่มันสุจริตนะครับนี่เงินตัวนี้บ่หน่อยเลยครับขายไก่ตัวเดียวเลยครับนี่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวพันเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ขายไก่ได้มันนี่ก็ได้ติด
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไก่ตัวเดียวเลยเงินเก้าพันพี่น้องป๊าด เงินเงิน นี่แหละครับ
ได้ครับ ผู้บังฟัง
ทำอะไรก็ได้นะครับธุรกิจที่เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สุจริตนะครับผมเฮ็ดหาเฮ็ดเอาครับ ไม่จนแน่นอนครับเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเงินเพิ่นเสีย ทำไว้ก่อนโอเคไป
โอ้จะไหนตาดีไปเห็นเงิน
<laughs> เอาแต่ว่าเงินทองนี่ตายไว้กันยังไงเด้อ เอาเฮ็ดยังเลยนะเฮ็ดยังลูกพี่
ที่ขัวพริก
อันขัวพริกครับ
โอ้ของพริกอันนี้เขาเอิ้นว่าพริกอันนั้นนี่นี่
พริกกระเทียม
ครับ
พริกกะเหรี่ยงเหรอ
ย้ายแล้วตากไว้
จังคือ
แต่อันโสด
สวัสดีแล้ว <laughs> สวดโปรโมทครับวะเอา มีคนสวดมาเก็บพริกพริกกับคนสวดเฮ็ด
พริกโสด
ขัวพริกนี่สีเพชรบ่เนาะ
บ่ ที่บอกให้เด้อโสดกับบ่เผ็ด
อ๋อ
โสดอยู่ครับแต่ห่างย่านเมีย
ถ้าคนขี่ที่นี่สิเผ็ด
อ๋อ
ปลูกพริกเผ็ด
โอเค
โสดอยู่ห่างย่านเมียเอาอยู่
อีหลี อันนี้บักพริกนี่เผ็ดสุดยอดเลย คนปลูกนี่บ่ต้องสืบ
เออ ไปเมนูเด็ดมือนี่เข้าครับ ลาบ เฉลยกันเลยครับเพราะว่าคอมเมนต์หลายคนเลยล่ะลาบไก่ง่วงครับผมนะอันนี้ก็สมสมปะตองนะครับเด้อ นี่ก็ต้มเนื้อผมนี่แหละ <laughs> เนื้อผมเนื้อเนื้อยุเขียงครับผมนี่ก็ขาหมูครับนี่
มันเมาแล้ว
ขาหมูพะโล้ของปังปังฟาร์มนะครับประเทศขาหมูพะโล้ขายในตลาดสันทรายพร้อม อันนี้ก็น้ำปะนะเข้าดอกนี่ ไป
ไก่งวงครับ
อืม
ที่สุดของอาหารที่หลายคนไม่เคยกินครับ
อืมอาหารสัตว์ปีกเฮานี่วะ
แม่นครับ
เปิด
มันสิแซ่บกว่าไก่แซ่บกว่าเป็ดไก่งวงครับ
จักบาทครับตัวนี้ มีราคาบ่
โอ้สิว่าพันกว่าบาทนั่นติ
ปาตามหลักเลยวะราคาพันกว่าบาทครับพี่น้อง
เออ น้ำมันครับคุณ
เออ
ดูนี่รังไข่มีรังไข่กำลังไข่ครับกำลังแสบกำลัง
รัง อ่าทำพ่อด่างมันเหลืองๆเหมือนกันครับ
ไก่ไข่เนี่ย
โอ้สมพ่อแล้วมั้ยไข่ไข่มัน
นี่ไข่มันน่ะแดงๆน่ะ
ครับนี่ไข่ครับ
โอ้นี่ไข่มันลงมา
นี่รังไข่ครับ
ก้อนหนึ่งครับ
เครื่องใน
อันนี้นะเขาเอิ้นสัตว์ปีก
พร้อม ลาบเนาะมันนี่เนาะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นเก้านี่ก็กินได้เด้ครับ
บ่แม่น
อ่า
หมอห้ามกินสัตว์ปีกกันบ่
อ่าเอาปีกออก
เขาตัดปีกออก
<laughs> ว่าแล้วจ้ะ
<laughs> ซ้ำนั่นล่ะ
บาดมันอีเด่นชำแหละเลยครับเด้อเชิญน้องจีชำแหละลาบแล้วก็ต้มพร้อมต้มน้ำแนม
บ่มีซาใส่เนาะ
เออเขาสิ่งเสพติดเขาเอา
อืม
ซ้ำเป็นเสพติดเด้บ่ได้เด้แต่ก่อนเนี่ยเขาปลดล็อกเดี๋ยวนี้เขาล็อกขึ้นแล้ว
บ่ครับพุ่นไปท้ายรถต้นกระท่อมทั้งซ้าทั้งนี้
<laughs>
มาจับมาจับรถ
เออ เราไม่อ่อนสอนดิ
คือบ่เคยบ่เคยกินจังซี่นะครับปลูกตอนมันเขากำลังมีกระแสก็เลยปลูกไปซื่อๆแม่น
ผูกน้ำกลนเขาซื้อๆบ่ โอ้ไปทำแดะหนังมันออกครับป๊าด
มันครับ นี่ล่ะมันสิแซ่บ
หนังขี้หาดมันตัวนี้
เอาหม้องบ่มันบ่แซ่บเด้เสียโจ
แม่นแม่นเออจังครับ
นี่เบิ่งหัวมัน
โอ้หัวหัวไก่ง่วง
บ่ต้องตัวเด้อปานไก่อย่างอื่น
อืม อืมบ่ต้องสืบเลยบ่เห็นลักษณะนี่
แม่น
ป๊าด
ว่านกยูง
จังจังเอ้ยนกยุงเอ้ยอีหลีว่ะมันแม่นนกยุงบ่ล่ะนี่อันตรายอีกแล้วนี่หางานให้อีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งขามันแหน่เบิ่งขามันแหน่
บ่แม่นนกยุง
ก็ขานกยูง
เอ้าปฏิไปอีกแล้วติดคุกที่เฮาแต่ว่านกยุงนี่
เบิ่งก็งอนนกยูงเนาะ เอา
ว่าไอ้ไก่
เอาไปตรวจมันบ่
บ่
ง่วงซะ
แม่นเด้ล่ะเวลานั้น
บ่ โอะนกยูงอินเดียเขากินได้เขาเลี้ยงได้
บ่โอ้ นกยุงอินเดียติ
อีหลี อืม
โอเคโอเครู้กันกันซั่นเออมือปูเลยชำแหละไก่นี่พุ่นน่ะเป๊ะเลย
เอาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เออ
ว่าแม่นเวลาเป็นเรื่องยากว่า
โอ้ยเนื้อมันสิเหลวๆสิบ่มันสิลาบแซ่บบ่นี่
โอ้ยบ่แซ่บบ่ได้ดอกเสียโจเจ้าสิได้ถามหาเจ้าบ่ได้กินอีกดอกเสียข้อยนี่ที่นี่
เอาก็ คลิปละโต
หือ
โดนๆหมุนเวียนปีละเที่ยแล้วเนาะปีละโตแล้วเนาะให้กินซ้ำดูเลยอ๋อจำเลยไหมเก่งครับ
เนื้อแดงดีเนาะ
เออ
ครอบครัวยังไงคือ
สีชมพูเลยเนื้อสีชมพูโอ้ยมันครับ
มันคัก
เออมันซ้อนดิแต่ว่าเป็นเก่านี่กินว่าเป็นอย่างนั้นบ่ตัดปีกแล้ว
บ่ตัดปีกแล้วบ่เป็นหยังหมอว่าบ่ให้กินสัตว์ปีก
บ่แม่นสัตว์ปีก ไปขาชำแหละฟักมาขัวมากราบแซ่บๆ
เอาให้มันหมดก่อนนี่เอาเอิก
อืมใส่โอ้เอาเนื้อก่อนเอาให้ให้เพิ่นเฮ็ดน้ำกลนได้เลยแม่นบ่
บ่มันก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
วิธีการชำแหละนะ อ๋อวิธีชำแหละ
ให้มันติดเนื้อจักหน่อยเด้อเวลาไปต้มมันสิบ่แซ่บ
<laughs> บ่มีแนวแทะ
อืม
โอ้
อุ้ยหัวใจบางไง
ปาดหัวใจสำกำปั้นเลย
มันคักอีหลี
เออ ไปทำนี่แล้วคลิปมันสิยาวโพด
ก็ตัดเอาตัว
บ่ตัดเหลวเอาแบบเรียวๆเลยเหรอ
นี่มันมันแสบที่สุดดากมั้น
เอ ย
มันมันนี่
นั่น เออ จังครับพี่น้องเรื่องไอ้แม่เลยพี่น้องแซ่บ
โอ้ ใส่อันกาข้าวหลายวะ
นี่ครับ เมนู อีกเมนูหนึ่งครับพี่น้อง
ฮะ
ไข่ อบโอ่ง โอ้ คุณนะ เปิดแนวกิน
ถ้าเบาเห็นแล้วก็จะเอา
มันจะได้กินง่ายบ่หัวหน้าแบบนี้ โอ้ย สับแล้วพี่น้อง
วันจะคอยจะคอยห่าง
อ๋อนี่ก็กำลังโอ้ คือส่งเป็นตะคือคักแท้ วัดจ่าจังหัวหน้า ชิดแดงคนเดิม
เสี้ยนต่ำ
เสียนต่ำวะ เดี๋ยวข้าวว่าต่ำคักต่ำเนี่ยเจ้า
โอ้ย เสี้ยนต่ำประจำจังหวัด
โอ้ย ลูกพริก
พี่แดงคนเดิมบอกแม่
เออ
ปากกระย่าง สิแอดเป็นมันโม่บ่ได้เด่น
บ่ได้แล้ว
มีร้อยกว่าคนสองหมื่นกว่าคน
อร่อยก็
พี่แดงคนเดิม
ซื้อเฟซนะ
เออแมนพี่แดงคนเดิม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกอยู่เนาะ
แมน
โอ้นี่ครับผมเฮ็ดแล้วฮะนี่ครับ หนังนะครับเด้อไปต้มใส่ซอยใส่ลาบ นี่ครับ ไปต้มกระดูกน้ำแนมน้ำแนม
แซ่บ บ่แซ่บนี่ โอ้ยบ่ได้หรอกครับ
อ่า
เมนูนี้
สมปลาตองพี่น้อง จิบแซ่บเลยโอ้ยแนมพริก ได้เลยกินง่ายป่ะเนี่ย
มา
อืม หอม
พวกนั้นไปลองไอ้เพลงอยู่บ้านพอม้วนม้วนนี่
เออ
คำเดียวบ่พอแซ่บอีหลี
อืม
แหนมกระเทียมพร้อม
มื้อที่สองผมไปผู้ใดม่วนครับวันนี้ คนบ่หลายเนาะ
สองมือนะ
ฮะ
สองมือ
แจ้งกว่า
ไปสองมือนะ
โอ้ยไปสองมื้อแล้วเนาะ มื้อที่สองมันเก็บตกแล้วมาเราเบิ่งมวยครับเดี๋ยวเนาะ
วันนี้วันที่สามเป็นบ่
ต้มงัว
เออ สองสองครับแชมเปี้ยนชิพ
วันที่สามบักนั่นเด้อบักเก่งๆเนี่ย บักนาดินเด้อ บักย่างเก่งเลยเด้
เอาปอมาแล้ว
หลวง
ปอปอ
นั่นมาแล้วเห็นว่าพ่อควรแล้ว
บ่มีคนเฒ่า
บ่นี่แล้วครับ
ยิตสันก็บ่เป็น
นี่แบ่งมาหน่อยหนึ่งครับเพี่หม้อใหญ่เพี่
ผมก็บ่ให้
อ๋อนี่แหละครับ
มันเฮ็ดกินบ่เหมือด
ล้วนเสร็จแล้ว
มันบ่แซ่บดอก
อืมต้องเฮ็ดทีละหน่อย
เฮ็ดแต่ละหน่อย แขกมาเอ้าผงชูรสครับ
แกงมา โอ้
บอกแม่
ขาดไปเลยเลยเนาะ
ใส่บ่ใส่บ่ได้ดอกบักพริกขั่วใหม่ๆนะครับเด้อ
เออ
นี่พริกกะเหรี่ยงยายเราปลูกเองครับ
โอ้
รองแดงพี่แดงคนเดิม
อย่างคนเดิมตำวะ
อืมบ่ต้องใส่หลายดอกเอาพริกกัด
เอาเมืองเศร้าเนี่ยนะครับ
ผมไปแค่ผมต้ม
รสจัดจ้านนะ
อืม
บ่หลายจังเลยจัดจ้านเลย
บัวอันนี้นี่
อืม
ขาดไหมใบบักเวอร์ครับ
อืม
ลูกมัน
ใบบักเวอร์ครับซ้ำนี่แหละ
ตัวนุ่มเป็นนุ่ม
นาวเดียว
เออ
จักเปียง
แซ่บเลย
นาวจากของนี่ล่ะ
ผมบ่ได้ไปไหนดอกผมบ่ได้ไป
มีแต่ผักสวนครัว
อืม
มีออกมันนี่ได้ก็
ที่แซ่บป่ะ
เออ
ดีแล้วตัวนี้มันหายใจโล่งๆอยู่แต่ในตลาดมัน
ลาบไก่งวงนะครับเด้อ
เนาะ
แต่ว่าผมเบิ่งเบิ่งมาตั้งหลายคลิปเลยครับ เขาเจ้าเฮ็ด ก็มีหลายสูตรหลายอย่างแต่ว่าผมว่าสูตรเนี่ย เฮ็ดคือลาบเป็ดนะครับ เอาเนื้อสับไก่งวงแล้วครับคั่นเกลือกับบักนาวครับ แล้วก็เอามาคั่วครับเอาน้ำตามต้มกระดูกนี่ครับเอาเบิ่งน้ำต้มกระดูกนี่
น้ำแนมน้ำแนม
ไก่เครื่องมันก็เลี้ยงแต่ว่ามีแต่บอกมันมัก
ผมว่า บ่แซ่บเกินนี้ดอกผมว่า
ยอดเลย
ฮะ
แมนแมนครับ โอ้จัง
ลองมึงว่าสิแซ่บบ่แซ่บ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีส่วนบ่ เดี๋ยว
บ่แต่ว่าอีหลีเด้
ครับ
บ่ได้บ่ได้จัดฉากสิแซ่บซิมเหมือนกันบ่แซ่บก็ถือว่าบอกว่าบ่แซ่บ
ลองเบิ่ง เออ
ตี ไม่จะตีก็หาแล้วนั่นตีก็ไก่ง่วงก็มี
จางน้อยหนึ่งครับ
อืม
จางน้อยหนึ่ง
เขาบ่ได้ใส่น้ำปลาจังซั่น เขาบ่ได้ใส่น้ำปลาจัง
แล้วก็บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่พริกบักลายสองช้อน เอาใส่เพิ่มตัว
บ่เผ็ดแล้วก็จาง สองอย่าง หลังจากใส่นี่ไปแล้วถ้าบ่แซ่บก็ไปเอาพวกงานที่มาตายโลด
ลง <laughs> มักอันนี้ล่ะ อันนี้มาตาย
แซ่บครับ
ไม่ต้องใคร
<laughs> นะบ่เว้าเรียงจริงเนาะบ่ได้เว้าเรียงบ่จริง
เขียน ใส่น่ะ ต้องต้องผมต้องผม นี่นี่เนี่ย
เอานี่นี่โจนะ
ผมมาซ่อนสัน ตั้งตั้งตักได้บวงไง
ตอนไม้บ่ ตอนไม้บ่
นี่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  อือหือขอคำดูเลยโอ้หนังมาเลยดินี่ มองมาเลยเลยครับ
ทั้งหนังทั้งทุกอย่าง จะน่าจะแซ่บเลย
ครับซีมซีม
เอาไก่คือออกมาหลายแท้ เดี๋ยว
ถ้ามันเลี้ยงขนาดนั้นแหมันเอาเป็นแกงมาเลย
ไก่คือออกมาหลายแท้
โอ้ย มันเหนียวเหนียวเลย
แซ่บป่ะ
แซ่บขึ้นสมองเลยพริกมันหอมพริกกะเหรี่ยงหอม
แซ่บ เดี๋ยวว่าคนเฮ็ดพริกหอมนะคนเฮ็ดลาบนี่แซ่บ
แซ่บอีหลีครับ
อีหลี
โอ้ ก่อนใส่ด้วย
อยู่แล้วโดย
อืม
โดย
นะครับ
น้ำบักตูมมาเลย
นี่กะเพรานี่มาจากกันคนนี้เจ้าหลาว
พ่อเจ้าเราครับ
เขาเจ้าหลาวมันสิบ่คือกะเพราบ้านเฮาเด้
อืม
ที่หอมให้แซ่บ
เปลี่ยนฉันไปกินบรรยากาศ
ลองกินเบิ่งลองกินเบิ่งแล้วก็บอก
สิพาไป
บอกเขาเจ้าเบิ่งว่า บ่ต้องตอแหลเด้อ
ทานน้ำก่อนนะ
บ่ต้องบ่บ่ต้องล้างเพราะว่าเฮาบ่ได้
ฝุ่นมันก็หลายเหรอ
ก็ได้ดอก
ฮะ
ฝุ่นมันหลาย
ไปเด้อ
บ่กินรสกินรสกินรส
กินฝุ่นนี่นะ
บ่กินกินรส
อ๋อกินหอดฝุ่นกูทีนี้
ไปล้างมันเกิด
หอมครับครับ
กินอยู่ไส
บ่บ่เคยมีกะเพราแบบนี้แกแถวบ้านเนาะ
พูดแล้ว กินเบียร์กินหยัง
หอมเนาะมันเผ็ดเนาะ
หอมหอม
รู้หลังนี่นะ
ผสมเครื่องปรุงต้มครับ
ย่างสองตัว
ตายข้าวคนเขาไปเที่ยวแล้ว
อืมยำได้แล้ว
แซ่บรู้ของปลาแต่ว่าต้องเป็นเด้อเป็นดูเอาอะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้มหา
ไอ้เปิ้ล
นั่นแหละ
ไอ้เปิ้ล
เสือให้ต้มมันบ่
ไอ้นั่นเนาะ
นะ
หนูก็เอาเครื่องในโยนทิ้งแล้วเนาะโอ้ยไอ้จงเอาเครื่องในโยนทิ้งมันกิน
ไม่ยัง
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวสิ
หยัง
เทใส่ก่อน เราจะนำไปสดก่อน
แค่หนูจะมาเอาไว้
เอาหมอน
ซื้อเรื่องไปเนาะ
ข้างบนไม่ต้องพออเลยครับบ่บ่กล้าไปทายเพิ่น
ตำส่งก็แซ่บเลยเรา
อืม อืมจังเลย อืม นั่นหอม กะเพรา
ใส่แก้วไว้ใส่
ฮะ
แก้วเดี๋ยว
ของผมเรื่องเจ้าของของผมบ่มีผมเอาของมันสามื้อนี้
ของข่อยเดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
นี่แซ่บปะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจัดจัดให้เอา
ได้คนโลก
มันเท่ป่ะ
คนบ้านสามหมดหรือคนบ้าน
โอ้ นี่เนี่ย
นั่นแหละ
น้ำแนมน้ำแนมเออจัง
มันมาอยู่ไม่เป็นขุยหรือเป็นอย่าง
พอพอพอ จัดตอนใส่จังหน่อยอือ
ได้หรอ
ผ่านเลยไหมผ่าน
เหลืองไอ้แม่เลยเนาะ
มาเนี่ย
มันเนาะ
เขาผ่าน
โอ้ยของแซ่บเนาะไข่พร้อมเนาะมีไข่
เอ้ยพี่พี่ อืมกำลังอู้อู้ยจัง
เป็นที่ตาคนนี่ไหม
แม่สุดจังหวะนี่แหละเออ อืออือ
เอาทำนี่พอแล้วไป
เจ้าเลย
เอาไป
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
คำล้นเหรอโอ้ยเนาะ
มันขึ้นหล่นมันก็ห่อน
เสียมึงก่อน
มันห่อนเลยครับ
เสียมึง แซ่บป่ะ
แม่นบ่
บีงัวใส่หน่อย
บ่บ่ได้งัวสิโหดแท้ อย่าเป่าเด้อเดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อน
แซ่บแซ่บอีดี
แซ่บครับ
เตอร์อยู่ขอนแก่น
โอ้ยเงี้ยแตกเงี้ยไปหาเงี้ยตาว่ะ
เผ็ด เผ็ด บ่เผ็ดเผ็ดบ่คักเลย
ต้องเสียดายเด้อเงี้ยน่ะ
อยู่หลังมอเลย
อื้อหือหอม
เสีย
มันอยู่หลังมอ
ไปไปไป ลีลาหลายกัน
อืมมันสิหอมไปไกลแต่เดี๋ยวกินหอมไปบ่ไกลพี่น้อง กินก็หอมกระเทียบอู้ยอุ้ยอุ้ย โอดโพโมบักเตง งานนี้มันจังคักแท้โอ้ นี่ครับปากเป็ด ปากเป็ดย่างนะครับอบโอ่ง ปากเป็ดปีกเป็ดปาดมันครับ ไก่ครับผมไก่ย่างครับสุกแล้วครับซีมตัวที่หนึ่งครับ โอ้ยขออนุญาตเด้อครับเด้อ สำหรับ คนที่กินเราเอ้ยคนที่มานั่งเบิ่งบ่มีข้าวกินน้ำกัน เห็นไปจักหน้อยครับ เออ จัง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  มาลอยกินคนเดียว แอบแซบคนเดียวครับเขาเรียกว่าแอบแซบพี่น้องเพราะว่าทางคุณมีแต่ผอเพิ่นนั่งอยู่ก็เลยเกรงใจบ่กล้าถ่าย มื้อนี้ก็นี่ครับมากินแซ่บๆชิมแซ่บๆก็สิปิดคลิปเลยเด้พี่น้อง นะครับปากเป็ด เป็ดกรอบๆ หอมนัวพี่น้อง มันครับ เด็ดอร่อยแซ่บ นะครับ ปิดคลิปตรงนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีเมนูแซ่บๆอีกแน่นอนครับ ฝากกดติดตามเลย สุดยอด